สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณธีระครับ
สวัสดีครับคุณโอครับ
วันนี้ก็มากันสองคนนะครับเพราะว่าคุณบรรจงนั้นก็เข้าใจว่าไปไปหาร่องรอยนะครับการหายตัวไปของเหนือเมฆ
หายไปพร้อมกับเหนือเมฆ
ใช่ ไม่รู้ใครหายไปก่อนนะฮะวันนี้คุณบรรจงพาคุณแม่ไปเที่ยว
อ๋อ
อ่าเพราะว่าคุณแม่นะขึ้นมาจากนราธิวาสนะฮะ
อืม
ไปเที่ยวก็ไปที่ภูทับเบิกตอนนี้ก็คงจะอยู่ที่ภูทับเบิกแล้วนะฮะ
ครับ
ภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะภูที่สูงที่สุดในจังหวัดนะฮะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด เมตรนะฮะอากาศดีมากตอนนี้เข้าใจว่าเผลอๆตอนนี้เนี่ยคุณบรรจงอาจจะยืนอยู่บนภูด้วยซ้ำไป
อืม
ใครเคยไปภูทับเบิกเนี่ยที่นี่แบบ เป็นเป็นต้นตำรับของคำว่าทะเลหมอกเลย
เห็นชัดเลย
เห็นชัดเลยแล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของภูนี้ก็คือว่าสามารถชมวิวได้สามร้อยหกสิบองศา
อ๋อ
เพราะว่าที่นั่นจะมีแต่นอกจากทะเลหมอกแล้วก็มีทะเลกระหล่ำปลีนะฮะปลูกปลูกกระหล่ำปลีกันเยอะมากจนไม่มีไม้ใหญ่เลย
เป็นเป็นไร่เลยใช่ไหม
เป็นโอ้โหมากมายมหาศาลไม่มีต้นไม้ใหญ่บดบังทัศนียภาพเลยฉะนั้นมองไปเนี่ยก็จะแบบ โอ้โหแบบเด่นมากเลย
ทะเลหมอกนี่ชัดเลย
ทะเลหมอกนี่ชัดมากภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะวันนี้ก็ขอให้
อืม
นี่ฮะที่ภูทับเบิกในช่วง เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ผ่านมานะฮะ นี่นะครับ ก็เป็นภูที่เป็นยอดดอยที่มีชื่อเสียงมากๆนะไม่แพ้ที่อื่นแล้วก็ไม่ไกลเกินไปนักนะฮะ
ใช่ครับ
นี่ฮะก็ไปจากกรุงเทพเนี่ยไปถึงก่อนเลยอีกอะนะฮะก่อนจะไปภูเรือไปภูกระดึงไปอะไรเนี่ยก็มาถึงที่นี่ก่อนอากาศก็ดีสบายนะฮะ
อืม
ก็เขาค้อนะฮะภูทับเบิก นี่ฮะ ก็ วันนี้ก็ให้คุณบรรจงไปทำหน้าที่ลูกที่ดีนะฮะเพราะว่าคุณบรรจงปกติแล้วโดยชีวิตประจำวันก็มักจะทำหน้าที่แฟนที่ดี
อ่า
ให้กับผู้หญิง <laughs> ก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสทำหน้าที่ลูกที่ดีวันนี้ก็ให้คุณบรรจงไปทำหน้าที่ลูกที่ดีนะอยู่กับคุณแม่
สักหนึ่งวัน
คิดว่าน่าจะใช่นะก็คงไม่โกหกเรานะ
ก็ไม่โกหกหรอก
ก็คงไปกับแม่นะ
คงไปกับแม่เขาอ่ะ
เออ
คงไปกับแม่เขา
ภูทับเบิกใครใครเจอคุณบรรจงก็ลองส่งข่าวคราวมานะฮะถ้าเกิดเจอนะอ่ะแล้วใครเจอ เหนือเมฆสองก็ ส่งข่าวคราวมาเชิญนะคุณธีระเพราะคุณธีระอยู่ใกล้ชิดกับเหตุการณ์นะฮะเหนือเมฆสองมัน มันไปยังไงมายังไงถึงไม่มีเหนือเมฆสามและมันทำไมถึงแบบกลายเป็นละครที่ <laughs> ไม่มีตอนจบ
เรื่องของเหนือเมฆเนี่ยนะเอาเข้าจริงๆเนี่ยนะฮะ คือผมไม่รู้เลย
อ้าว โถทำเสียงทำเสียงซะ
ผมไม่รู้เรื่อง ความจริงแล้วคือผมไม่รู้เรื่องเลยคือวันนี้ก็มีคนคนโทรเพื่อนผมก็โทรมาหาผมแล้วเฮ้ย
แหม อ่า
เฮ้ยเรื่องจริงเป็นไงวะ
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยใครสั่งแบนวะถามจริงเฮ้ยถามจริงเฮ้ยใครสั่งแบนวะ
เออ
คือผมไม่รู้เลยนะ
ไม่รู้จริงๆหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้ก็ตอนอยู่ที่ช่องสามตอนเย็นๆยังคุยกับเพื่อนอยู่เลยเออเหนือเมฆจริงๆเนี่ยมันจะทำไมละครมันสั้นนักอะมันจะจบแล้วเหรอเพิ่งออกอากาศไปวันที่ประมาณสักเก้าธันวาคม
อ่า
ความจริงละครชุดนี้เนี่ยนะฮะ ความยาวประมาณสัก สิบแปดตอน
อืมอืม
แล้วก็เพิ่งจะ ออกอากาศไปได้ประมาณสักครึ่งหนึ่งไม่กี่ตอนเองนะฮะแล้วก็เดิมทีเนี่ยนะ
อืม
เขาจะทำให้จบเนี่ยในวันอาทิตย์นี้ ซึ่งการจบในวันอาทิตย์นี้เนี่ยก็ไม่ใช่จบแบบที่
อืม
ที่ถ่ายทำมาทั้งหมด คือที่ถ่ายทำมาทั้งหมดเนี่ยความจริงมันไม่จบภายในอาทิตย์นี้นะ
อ๋อแบบรวบรัดเลยต้องรีบจบเลยใช่ไหม
เออ ก็คือรวบรัดมาให้จบภายในวันอาทิตย์
อ๋อ เออ
อันนั้นขยักหนึ่งแล้วก็มีข่าวว่าต้องรวบรัดให้จบภายในวันนี้
เออ โอ้
คนก็งงโอ้โหเฮ้ยละครมันยาว ตั้งสิบแปดตอนคุณให้รวบรัดจบในวันที่นี้มันก็แย่อยู่แล้วแล้วจะมารวบรัดให้จบภายในวันนี้อีก
อืม เออ
ใช่ไหมฮะ แล้วก็ปรากฏว่ากระแสมันก็กลายเป็น Talk of the Town พูดกันในโซเชียลมีเดียเยอะแล้วก็มาลุ้นกันว่าเอ๊ วันนี้จะเป็นตอนจบหรือเปล่า
เออ
นะฮะคือตามสไตล์ละครแนวใหม่เนี่ยนะฮะสมมุติว่าเขามีสี่ตอนใช่ไหมชั่วโมงกว่าเนี่ยเขาก็จะจบแบบ
ครับ
ตอนจบเนี่ยก็จะจบแบบสองตอนแรก
อืม
แล้วก็จะมีเรื่องใหม่มาต่ออีกสองตอนประมาณนี้
อืมอืม
ก็คิดว่าวันนี้เหนือเมฆน่าจะจะจะจบแบบนี้ แล้วก็ต่อด้วยเรื่องแรงปรารถนา
อืม
ที่มีณเดชน์แสดง
อืม
ปรากฏว่าวันนี้ไม่มีเรื่องเหนือเมฆอยู่เลย
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยนะฮะ ไม่มีเลยแล้วก็ มีแต่คำประกาศอย่างเป็นทางการนะฮะของแฟนเพจทางช่องสามนะครับที่ออกมาบอกว่าสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามขออภัยท่านผู้ชมที่ต้องงดออกอากาศละครเรื่องเหนือเมฆสองมือปราบจอมขมังเวทเนื่องจากพิจารณาแล้วเห็นว่ามีเนื้อหาบางช่วงบางตอนที่ไม่เหมาะสมกับการออกอากาศ
โอ้ นี่คุณธีระอ่านตามที่ทางช่องสามขึ้นตัววิ่ง
ใช่ฮะ
ตอนหนึ่งทุ่มพอดีเลยเนี่ย
ใช่ และขอเชิญชมละครเรื่องใหม่แรงปรารถนานำแสดงโดยณเดชน์คุกิมิยะและคิมเบอร์รี่แอนเทียมสิริ
โอ
เสนอคืนนี้เป็นตอนแรกสองทุ่มสิบห้านาที
้ โอ้
นี่
ตัววิ่งของช่องสามเนี่ยเริ่มขึ้นตอนหนึ่งทุ่มนะฮะ
ใช่ฮะ
นี่ครับก็เลยฮือฮากันนะฮะเพราะว่าปกติแล้ว มัน มันไม่มีที่ไหนก็ทำกันคือละครเนี่ยมันไม่มีตอนจบได้ยังไงใช่ไหมฮะ
ไม่มีที่ไหนเขาทำกัน ใช่
จะจบแบบวันอาทิตย์ก็ได้รวบรัดหน่อยใช่ไหมฮะแต่อยู่ๆเนี่ยแบบมันหายไปเลยเนี่ยโอ้โหแบบ
เออ เออ
อืมมันเป็นมันเป็นประวัติศาสตร์ของวงการโทรทัศน์เมืองไทยก็ได้นะ
ใช่ใช่
ที่ที่คนดูแล้วก็เออเอามันหายไปเลยไม่มีตอนจบ
เออคือละครที่ผ่านๆมาจะมันจะดีจะร้ายยังไงเนี่ยจะเนื้อหาไม่ดีเรตติ้งไม่ดีเนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะถูกย่อถูกตัดลงมาเนี่ยมันต้องมีตอนจบ
ครับ
แต่นี่ตอนจบไม่มี
อืม
แสดงว่าโอ้โหมันต้องแบบ ต้องรุนแรงจริงๆถึงขนาดที่ว่าตอนจบเนี่ยเอาออกไม่ได้ฉายไม่ได้เนี่ยนะ
อืม ซึ่งถ้ามีต่อไปวันนี้วันเสาร์และวันอาทิตย์เข้าใจว่าน่าจะเป็นสามตอนของเหนือเมฆสองที่จะมีเรตติ้งคนดูเนี่ยถล่มทลาย
อืมใช่
นะฮะเพราะว่ามันมีข่าวมาตั้งแต่ลงหนังสือพิมพ์ตั้งแต่ตอนตอนเช้าแล้ว
ใช่ครับ
ว่าเหนือเมฆสองนั้นมีปัญหานะฮะเนื่องจากว่าดารานำแสดงนั้นมาโพสต์ลงไป
ครับ
ใน Facebook นะครับก็ทำให้วันนี้วันนี้วันทั้งวันเนี่ยเขาคุยกันในเรื่องเหนือเมฆสองเหนือเมฆสองแล้วก็หลายคนก็จับตาดูวันนี้นะฮะ
อืม
ตั้งหน้าตั้งตารอเปิดช่องสามดูแล้วไม่มี
ไม่มี
นะฮะก็ถ้ามีเนี่ยนะโอ้โหนะฮะ ทุกคนก็อยากจะรู้ว่ามันจะจบยังไงวันอาทิตย์
ใช่
นะฮะแต่ไม่มีซึ่งมันผิดปกติอย่างมากนะฮะแล้วเรื่องนี้เนี่ยนะฮะมันจะเป็นอื่นใดไปไม่ได้นอกจากจะต้องมี
ใช่
คำสั่งลึกลับ
คำสั่งลึกลับ
นะฮะ มันเป็นไปไม่ได้นะที่ที่อยู่ๆช่องสามเนี่ยจะมา เอ่อเซ็นเซอร์ตัวเองใช่ไหมฮะ
อืม
ถ้าเกิดช่องสามคิดว่าจะเซ็นเซอร์ตัวเองและแล้วคิดว่าเนื้อหาบางช่วงบางตอนไม่เหมาะสมเนี่ย ก็เกาสมัย
อ่าใช่ใช่
ใช่ไหม เกาสมัยจบแบบแบบใหม่ก็ได้ใช่ไหมแบบวันอาทิตย์
อืม
ไม่ใช่แบบนี้และที่ผิดปกติอย่างมากก็คือเรื่องนี้มันมันต้องไม่ตรงไปตรงมาก็คือว่า ผู้กำกับดารานำแสดงคนเขียนบทนะฮะหรือว่าทุกคนเนี่ยคือตอนนี้ยังไม่มีใครที่เกี่ยวข้องกับละครเรื่องนี้ทั้งทั้งคนสร้างทีมผู้สร้างดาราและสถานีเนี่ยออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวนอกจากที่แถลงเป็นสั้นๆแบบแฟนเพจนี้เลยนะ
ใช่ครับ
ไม่มีเลยซึ่งมันเป็นไปได้ยังไงใช่ไหมติดต่อคุณนกฉัตรชัยคุณนกฉัตรชัยก็ติดต่อไม่ได้
แล้วใช่ อืม
ก็มีแต่คุณนกสินใจนะฮะซึ่งคุณนกสินใจก็ไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะฮะ
ครับ
ออกมาเปิดเผยโพสต์ออกมาทาง อินสตาแกรม นะฮะ
ใช่
นี่ฮะซึ่งคุณนกสินใจนะครับ ก็ได้โพสต์เอาไว้นะครับใน อินสตาแกรม บอกว่า ละครเหนือเมฆสองถูกช่องสามหั่นให้จบนะฮะภายในสี่มกราคมนี้ คุณนกสินใจก็ขอบคุณผู้ที่ให้กำลังใจนะครับหลังจากทราบข่าวนี้นะครับเป็นละครที่ตัวเองเล่นอยู่ด้วย
อืม
ถูกช่องสามหั่นให้จบนะครับ เอ่อเพราะเชื่อว่าการเมืองเข้าแทรกแซงคุณนกก็ ก็ไม่ได้ โพสต์อธิบายอะไรนะฮะ
ครับ
เพียงแต่บอกว่าอะไรไม่สำคัญว่าเกิดอะไรขึ้นสำคัญที่คุณคิดอย่างไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะ
อืม
แล้วก็มีโพสต์เรื่องที่บอกว่าอะไรนะ เอ่อ อะไรอะคนดีอะใช่ไหม
อืมไม่ต้องอายอะไรเนี่ยใช่ไหมฮะ
เออ
อ่า
นี่นะฮะ
นี่
นี่นี่นี่ นี่อยู่อยู่เนี่ยฮะ นี่ก็คือจากอินสตาแกรมของ เอ่อคุณนกสินใจซึ่งร่วมแสดงด้วยแล้วก็ สามีนั้นก็เป็นผู้ที่กำกับเรื่องนี้แล้วก็แสดงด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
ฉะนั้น ก็ถือว่าคุณนกนั้นไม่ใช่ดารานำแสดงในเรื่องนี้ธรรมดาธรรมดานะฮะแต่ก็
เออ
ยังไม่สามารถพูดอะไรได้เห็นไหมมัน
นี่ นี่
มันพิลึก
ใช่ภาพนี้แหละที่คุณนกบอกว่าฉันเชื่อและศรัทธาในความดีอย่ากลัวที่จะเป็นคนดีอย่าอายที่จะทำดี
อ่า
ภาพนี้ก่อนนะฮะแล้วต่อมาคุณนกก็โพสต์อีกภาพหนึ่งเป็นภาพดอกไม้ นะฮะไม่สำคัญว่าเกิดอะไรขึ้นสำคัญที่คุณคิดอย่างไรกับสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม
แล้วก่อนหน้านี้ก็มีโพสต์ทาง Twitter นะฮะของคุณชาลิดาคุณมิ้น
อืม
นางเอกของเรื่องนี้
อืม
ที่โพสต์ว่าสวัสดีค่ะเหนือเมฆต้องจบภายในวันศุกร์นี้เพราะเนื้อเรื่องเกี่ยวกับการเมืองเออแล้วตอนหลังเธอก็มาโพสต์อีกทีว่าเออเป็นการคาดเดานะเพราะว่าเคยมีดาราคนหนึ่งคุณเบนซ์เนี่ยพูดว่าละครแรงปรารถนาจะ
อืม
on air ภายในอาทิตย์นี้ก็เลยคาดเดาว่าฉะนั้นเหนือเมฆต้องจบภายในวันศุกร์นี้สาเหตุที่จบเราก็คาดเดาเพราะมีเนื้อหาด้านการเมือง นี่นะฮะ
ซึ่ง ตอนที่คุณมิ้นโพสต์เนี่ยนะครับบอกว่าจะจบภายใน วันศุกร์นี้แล้วก็บอกว่าทางครอบครัวบันเทิงช่องสามเนี่ยคุณเบ้นเนี่ยบอกว่าละครเรื่องใหม่แรงปรารถนาจะเริ่มวันอาทิตย์
ครับ อืม
ทุกคนก็ยังงงเอ๊ะจะจบวันนี้ แล้วเรื่องใหม่มาวันอาทิตย์ไม่ไม่ใช่สิมันก็ต้องจบวันอาทิตย์สิใช่ไหมฮะ
ใช่
เออ ที่สุดแล้วจบวันนี้จริงๆจบวันศุกร์จริงๆนะฮะแล้วแรงปรารถนาก็ไม่ได้มาวันอาทิตย์มาวันนี้เลย
จบวันนี้จริงๆใช่ เออ
นะฮะแต่ก็ประทานโทษวันนี้ถึงจะเป็นณเดชน์เล่นเนี่ยก็ผมว่าหลายคนก็ไม่ค่อยได้สนใจดูแรงปรารถนาเท่าไหร่นะ
ใช่
นะฮะพอเปิดมา ไม่มีจอมขมังเวทไม่มีเหนือเมฆสองทุกคนก็ หลุดจากสมาธิการดูละครเรื่องใหม่
อืม
คุยกันวิพากษ์วิจารณ์กันนะฮะไปเล่น Facebook ไป Twitter เข้าไปในเว็บบอร์ดอย่างพันทิปอะไรวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้กันนะฮะวันนี้ละครเรื่องใหม่ที่คุณณเดชน์นำแสดงก็เลยดูเงียบๆไป
ใช่ครับ
นี่แหละฮะ
แล้วก็คำพูดของจะเป็นคุณนกหรือใครก็ตามที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะฮะที่นักข่าวพากันไปสอบถามนะฮะอย่างนักข่าวติดต่อไปที่คุณนกฉัตรชัยก็ติดต่อไม่ได้นะฮะติดต่อไปที่คุณนกสินใจ ก็ได้รับคำตอบว่าเรื่องละครที่โดนตัดตอนออกไปนั้นในฐานะที่เป็นนักแสดงเราก็ทราบเรื่องอยู่แล้ว
เหนือเมฆสองนั้นท่านผู้ชมครับเรื่องย่อของมันนะฮะ
ครับ
เหนือเมฆสองตอนมือปราบจอมขมังเวทเนี่ยเป็นเรื่องของนายตำรวจนะฮะหนุ่มที่เอาจริงเอาจังกับการทำงานมีความซื่อสัตย์ได้รับมอบหมายให้ติดตามหาวัตถุโบราณที่หายไปหลังจากเกิดอาชญากรรมอุกอาจปล้นศาสตราวุธโบราณในตำราคัมภีร์เทวสัตราวุธแล้วก็มีเพื่อนคู่หูเป็นจ่าตำรวจที่เชื่อและเล่นในทางไสยศาสตร์เขาจะเป็นคุณพงษ์พัฒน์แสดง
อืม
ขณะที่ตัวละครในบทบาทนายกนายกรัฐมนตรีนะฮะผู้ยึดมั่นในธรรมาภิบาลได้ประสบปัญหาการบริหารงานจำต้องแต่งตั้งนักการเมืองหนุ่มประวัติไม่ค่อยโปร่งใสขึ้นมาบริหารนักการเมืองหนุ่มคนนี้มีที่ปรึกษาเป็นจอมขมังเวทร่วมในการตัดสินใจทุกอย่างและนักการเมืองคนนี้คบหากับลูกสาวของเจ้าแม่ธุรกิจเครือข่ายอันดับหนึ่งที่ทรงอิทธิพลด้านเศรษฐกิจจากปัญหาขัดแย้งการทำงานและแนวความคิดเรื่องคุณธรรมจริยธรรมที่แตกต่างกัน
ครับ
จึงมีการวางแผนลอบสังหารนายกรัฐมนตรีตัวจริงให้กลายเป็นเจ้าชายนิทรา ทุกอย่างก็ดูจะเข้าทางทางฝ่ายอำนาจมืดความชั่วร้าย
ครับ
นักการเมืองหนุ่มได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรักษาการนายกรัฐมนตรีแม้จะมีผู้ล่วงรู้เบื้องหลังความเลวร้ายแต่ก็ไม่สามารถเล่นงานคนคนนี้ได้นะฮะแต่ด้วยศรัทธายึดมั่นในความดีงามกลุ่มคนที่ทำงานกับนายกรัฐมนตรีที่เป็นเจ้าชายนิทราได้ร่วมมือร่วมใจกันต่อต้านแผนชั่วร้ายหวังครอบครองประเทศ จากนั้นก็จู่โจมเข้าชิงตัวนายกรัฐมนตรีแต่ก็ต้องเผชิญกับไสยเวทดำที่แกร่งกล้าจนทุกคนนั้นบอบช้ำและทางฝ่ายผู้ครองอำนาจมืดได้นำศาสตราวุธโบราณที่รวบรวมมาทำพิธีสร้างพลังยิ่งใหญ่ในการครอบครองอาณาจักร แต่ด้วยจิตใจที่แข็งกล้าไม่ย่อท้อยังคงบุกเข้าทำลายพิธี และบทสรุปความชั่วร้ายก็พ่ายแพ้ด้วยพลังของความดี
อืม
นี่แหละฮะ แต่การด่าทอกันใช่ไหม การเซตตัวขึ้นมาเป็นเป็นนักการเมืองเลยเป็นนายกชั่วเป็นอะไรเนี่ยใช่ไหม
อืม
มีเจ้าโม่งเจ้าแม่ด้วยโอ้โห ไม่รู้